สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเต้งหนาว channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เต้งหนาวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรี เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่นี่กันเลย ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว จังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะ สำหรับอัตราค่าเข้าชมอุทยาน ผู้ใหญ่คิดท่านละ 40 บาท เด็กท่านละ 20 บาท เด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี เข้าชมฟรี และผู้สูงอายุ 60 ปี เข้าชมฟรีเช่นกันค่ะ อุทยานเปิดทำการเวลา 8:30 น.จนถึง 16:30 น.นะคะ ที่สำคัญที่นี่เขารับเฉพาะเงินสดนะคะ ที่มาของน้ำตกพลิ้วนะคะ เขาบอกว่า ชื่อว่าพลิ้ว นั่นมาจากภาษาขอม มีความหมายว่าทราย หรือหาดทราย สันนิษฐานกันว่าชื่อน้ำตกพลิ้วก็คงมาจากต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ชอบขึ้นในที่ดินปนทราย ลักษณะเป็นไม้เถา มีดอกเป็นช่อ ผลเล็ก คล้ายลูกเกด สีเหลืองอมแดงขึ้นอยู่ทั่วไปในแถบนี้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอุทยานเขาก็ปลูกไว้ให้นักท่องเที่ยวดูด้วยนะคะ สำหรับน้ำตกพลิ้วนะคะ เขาบอกว่าจะตกลงมาจากหน้าผาสูง ลดหลั่นลงมา 3 ชั้น มีอ่างศิลาธรรมชาติ รองรับเป็นชั้นๆด้วยนะคะ น้ำที่ตกลงมาถึงอ่างศิลา 20 เมตรเนี่ยจะกระทบกับแง่งหิน แตกกระจายเป็นฟองฝอย และน้ำจะใสมาก ในแอ่งน้ำเป็นที่อาศัยของฝูงปลาจำนวนมากด้วยนะคะ แล้วก็สองฝากฝั่งลำธารก็ยังมีต้นไม้ใหญ่น้อย เขียวขจีน่าชมเป็นเอกลักษณ์ และก็เป็นจุดเด่นของที่นี่ด้วยนะคะ ในอดีต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประพาสหลายคราว ทรงโปรดสถานที่แห่งนี้ ได้สร้างสิ่งก่อสร้างเป็นอนุสรณ์ นั่นก็คืออลงกรณ์เจดีย์สร้างในปีพุทธศักราช 2419 เป็นเจดีย์ที่มีมอสปกคลุมเขียวขจี ส่วนสถูปพระนางเรือร่มสร้างในปีพุทธศักราช 2424 เพื่อเป็นที่ระลึกแก่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์บรมราชเทวี เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จมาที่นี่ และภายหลังที่พระนางสิ้นพระชนม์จากเรือพระประเทียบล่มแล้ว ภายในสถูปก็ได้บรรจุพระอังคารของพระนางเจ้าไว้ด้วยค่ะ สำหรับน้ำตกพลิ้ว ตั้งอยู่ในเทือกเขาสะบาบภายในอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว ตำบลพลิ้ว อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะ เมื่อได้ฟังประวัติของน้ำตกพลิ้วแล้ว อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะทุกคน ช่วงนี้ฝนตกน้ำกำลังสวยและก็เยอะด้วยค่ะ สำหรับเต้งหนาววันนี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเต้งหนาวด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย